สบายดีขายอย่างเน้ยนะโดยสบายดีเนดะ้อมาขายหอยเนาะขายหอยครับขายปลาปลากระดูกตี้นะ่ะอ๋ออันนี้ลูกค้าซื้อเลยมันนะี่ม้วนขากตลาดนี่เนาะคนหลายเนาะโอมะนะ้มาแต่บ้านเด็กเนี่นะมาแต่บานแดงไก่ก็ไปบานแดงนี่เลยเป็นนิดนึงบ่ ตอมาจักลักอะไรไปนี้โอ้ยใกล้ๆนี่นะันนะครโอ้พันาคับโลดเนาะได้ยังมาขายมานี่บิดล้วบอสอ้อยังอยู่เนาะโดยมีปากเค็งน้ำบอโอ้อยู่ในครูเนาะโดยอู้หลายเท่เห็นได้ยังไงนี่นะดูกนองโอ้ดูหนองเนาะอ๋อ ดูดนองเนาะได้เราได้ปลาคอได้อย่างนําเนาะอย่างน้อยหนึ่งเนาะปลาคอเปยปลาคอูเซนปลาคอนะอ๋อไปปล่อยน้ำมังกมา่ดนมาแต่ดนแล้วะดี่มาดนแต่ดนเติบนะลยเนาะดูดหองเนาะผู้เต็มทางเลยออมากันกคนี่มากันนนะยเอ้ช่างเลยบมาวนี่วานเลยเนาะ าสามันแดงในพิโนโ้ไง <laughs> ชื่อ,อยังไงก็ชื่อเพชรอ,อ๋ออันนี้ชื่อบารัดเดินอีเด้อช่องยูทูปกะลัดคนเดินทางขันอยากเบิ้ง,งอีกว่ามานอาทิตย์หน้าจะเข้าไปเบิ้งได้เลย <laughs> เห็น <laughs> เห็นและเจ้าของนะอยู่ในคลิปวีดีโอนะลงยูทูปอันนี้เมียวะนี่อ๋อมากันกับป้านาะ ปีนี้เหนาซงนบอเหตุนาปีเนาะโดยโดเหนาปีปีนี้ได้หลายปนี้ปีนี้นี่ยแต่ละอบมาล่มา่างเดิบมาเเช็ดซิบปาเ็ดซบอบนะโอ้กระลายแลวเจ็ดิบซอบนะเจ็ดสิบซอบบ่ลายได้ขนาดขนาดเจ็ดซิบนี่ยังบ่ลายขนาดนี่รับร้อยแล้วเนาะ อ๋อโดดนาทุงกวางพี่น้องเอ้บ้าปูได้เดิมาเป็นเคยอยู่นี่เราพอแห้งแล้วเนาะถ่ยนาทุงกวางเนาะเป็นบ่ไอ้โม่มาเป็นเคยบ่าไม่เพราแต่ยังมาเป็นแท้โอ้ยพี่น้องเอ้มาดับนาเฉยนอบ่จะได้ผู้บ่าวน้องมาเห็นเดี๋ยวพอแห้งนี่เรามีเรื่องเลยนี่เนาะผู้บ่าวจ้าผู้บ่นอนยังโซดปุณณีโอ้คับแต่คับแต่ ตัดนะฮเออบเป็นยังบมวัุกอายุจักปีแล้วตอนนี้เสามสามปีเนาะเย็ดโจมกแล้วมาเดเรียบร้อยอ๋อเฮียนน้องใดกี้เรอมีปุ้ลตัวีก็พาออกแท้ออกแต่ปลาสามนนะบอกก็เลยออกมา เฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงามซอยครอบครัวพ่อแม่เนาะอืมหาเงินหาค้ำเนาะคือแบบนี้แหละอ๋ออ๋อันนี้มันเล่นน้องมาขายเนี่ยนะมันเล่นหากานหากานอ๋อน้องชายแน่โอ้เพื่อพอดีเมื่องฮอดพุนเละเลยยูเซโปนเพื่อได้บ้านายอ๋อยูเซโปนเพื่อแม่นทะเลนะทะเลหรอภาษีเมื่องยเซโปนเพื่เล่นนี่ยูซื้ออันนั้นแล้วซอยมังมีของน้องมังมีนะน้อแม่ อืมดูได้ขายซ้ำมาในนอเป็นยังไงถามเราได้ขายเลยเนาะโอ้ยมันได้วาันนี้เนาะอายมาแต่เฮงวะจุได้ขายเนี่ยจุดสวยไม่บางงี้อยอ่าแพ็คหนึ่งงลู 9C เดี๋ยวเงินให้ก่อนมห้นกันถูก ได้เจอพี่น้องใครกองจะหัวถ่นว่าเลยอูอ้เมาเล้อค่ะบกงเยอะน่นี่ก็มาพี่ขายยิ่งบ้นด้ดยก่ทไก่ด้ยด้วยนคือมาไก่น่มาไก่อะไรมาท่องเที่ยวเนีอพาเอฟซีมาเบิ้งผู้สาวบ้านทัดพนบ้านเด็กนี่เน้อ สานีนาหักน้องเอิญนิส่ดีวะเมื่อกี้ก็เจอผู้หนึ่งได้นะนอก็นหักนาหักได้ผมดีนะอันเบว่านิส่ดีเรากันนะคือน้องเลยมาเจอทีกับวาเลยนบยกมือวายกมือนบแล้วหายากเลยอฮะไเอว้เบาไเอาเพ่นนี่แหละบ้าพี่น้องไงนาฮักคัก จังได facebook ขอเฟซบุ o กเนี่ยได้บ่เฟซบุ๊กน้องกเกเชนเียงเียงขอปโปรไฟล์มาให้เบิ่งเลย นี่ชาบอเธอเนี่ยแม่รักษาอืมอะไรบ้าบ้าติงบอบอเลี้ยฟ้าวรอได้เสมอสำหรับสาวบันเดง หมดจีคล้นแล้วบันนี้เนาะต้ห็ลูกเฮยร์ดหอหมดจีคล้นบันนี้แล้วยิ้มเลยแม่เนี่ยโอ้โแก่ยิ้มแล้วก็เห็นนี่แหละนี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอยบรรยากาศตลาดนัดบ้านพระธาตุโพนเมืองไทรพุทโธแขวงสระเคศโอ้บรรยากาศโคตรดีเลยตอนนี้เนาะสามโมงไป คนก็มาละหลายตลาดคลาสสิกย้อนยุกนาะเป็นตลาดนัดวันจันทร์กับวันพระหัสมันนี่ตลาดวันจันทร์วันจันทร์มั้ยเนาะแต่กับวันพระหัสจะมีการขายเครื่องขายของของปลาของดงปูปลานะแบบนี้แหละพี่น้องเลยบางคนก็มาขายเสื้อผ้าก็มีไอ้มาลายเสือมารอบที่สองแล้ว ตลาดมาเมื่อน,นั้นละมืดก่อนหกโมงเลงเลยมาเม,านะม,มืมอนั้นามาหกโมงหกโมงยังเมือนั้นบ่ฮู้ว่ามีตลาดนัดอยู่นี่เด้ม,มาเนะมื่อน้ามาพระธาตุพทมากาบายมาขอพอรพระธาตุพทษละพอดีแนมเห็นตลาดบางไกลชิมืดเลยก็เลยขามาลรอเบื้องนหนึ่งเหมนะือนั้นกระถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเหมือนนั้นน้องก็ม่ได้มาเลยเหมือนนั้น มาขายอีกากอ่ะอ๋อเพจเนาะเยวะเกี่ยวเพชรสุพันธนาเนาะโดยขอบใจทาเอฟซีเนี่ยโดยขอบใจคือการยืนลมต่ออยู่ได้บ้านี่นอน้อได้เป็นเนาะสามแดงเขานี่ อนุซาสามีซาสามียามนี้บริบทหนาเสียงยามนี้เนาะน้ำห่อเนาะบ่มีสชลประทานเทนเนาะสลายมีแต่ยูเครสอันนั้นหลายสชลประทานเนาะยูเครสจำพ่อนกับสองข้อนเนาะแค่นั้นจะเห็นนาเสียงหลายหลายเท่าน้ได้ประมาณจากโลกป่ามานี่ยดูดน้อง ประมาณสี่หาลเลอ๋อ,อเลยครอบครัวอน้องนี่พี่น้องกันจากคนอยู่ในครอ,อ,อบครัวน้องรน้องนะสี่หาคนไอ้น้งนองจากคนไนอ,อ,อ,ไอ้น้นองมนีเลรออ๋อมีน้อจสามคน่จเจ้าละกันน,น้องสามคนปุิเปซีแม่ สี่ห้าทั้งแม่6กทั้งพ่ออ๋ออยู่ด้วยกันจะเป็นเอ้ยก๊กแต่มีน้องสามคนเนาะนอ๋อไปหาเงินแล้วเนาะยังยังจะค้นอยู่นำ่งเหมือนยังสองน้อง่ะนะปล่อยออกมาอยู่น้ำป่าอยังเงือ่งคนมาเมอือสองคนน้องแม่บนี้จะนำมาอยู่น้ำป่ายู่บ้านใดบ้านแดงเอา เพื่อนแท้อยู่บ้านใดบ้านหาดบานหาดไปทา้งหลบ้านหาดเ่ยอ๋อก็ไปทางบ้านบ้านตะโพน่แหละตาโพคุณบอกตาโพหัวหาดเพื่อนนะโอ้บุ๋งเนอะตาโพหัวหาดนี่บ่เป็นเป็นซิปปลายลักคุณบอกจะเนี่ยไปเพระมาณนั้นเนาะใจดีเนาะบุ๋งชงคือนใจใดีค่ะน้องเนาะใจดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีเอ้ค่อยว่ากัน กันกอนทำกับวายุแบบน้ำท่วมเป็นคนบอกขี้คุยเนาะโอ้คักเนีเป็นคนบอกขี้คุยบอ,อยิ่งเออเนาะมีมนุษย์สัมพันธ์ดีนะฮักดีสามบ้านแดงบ้านหาดเฮานี่พี่น้องบรรยากาศตลาดนัดวันจันทร์เนาะที่บ้านพระธาตุพูนเมืองเสปุโรงแขวงสรนเขตบ้านนาค่ำบอกตลาดบ้านนาค่ำบอกยังบ่เคยไป คนลายวะโอ้ตาไปเาลายไอ้ฮะเ้อผากลายโอ้เป็นเจ้อผานาผมเนี่ยเนาะโดยพวกพระเจ้าืลางกงทายลาย้ทายยังจียังระเจ้าายดลายเนาะขายแต่วันเสาร์มันบ่นั่นเช้านมั่นเช้านค้านนวนาาอ๋อมีวันแสดงว่ามีวันเสาร์แล้วก็วันค้านเนาะเนาะ ตลาดวัน,อ,อ,นอาทิตย์หนึ่งสองวันจันทรับพระฮาดวันพุธโดยจันกับพระฮัทเนาะอืมเครื่องป่าของดงเนี่คือสิลายเนาะอยู่าหันเนาะเอาเครื่องป่าของดวงขับเจ้าไปขายวันนี้ได้ป่าเนาะวันนี้เนาะ <c oughs> ได้ป่ามาขายมา,า,ยานคักเนาะดูหนอ่นองโดยแดยไปขายแล้วภาดหนึ่งเด้มของเล่นเนาะยังภาพนึงวันนี้อยู่ไกลเด้ะสื่อสวยป่าเนาะอันนี้ ทงนึงเท่ะเลน้องขายนี่ปลาเค็งนี่เนาะล้งเศ้เอาไปปิ้งเนาะแหน่ปลาปิ้งมาทอดนี่เอาไปปิ้งตามตัวแซ่บเฮ้ยชิได้เนียอยู่ไกลซื้อไปปิ้งพี่น้องซื้อไปทอดบังละลายนี่เนาะใส่บอลล็อตี่ไอมันก็ตายแล้วหอดพุนตายแล้วก็มะกรัมน้ำมันแตกหอนพนหอนฮอนเด้แล้วกับบอลลอตละฮอน บันนี้ซื้อช่วยชันน้องื้อตะบังมีนี่ช่วยซื้อตะบังมีนี่ช่วยถาดหนึ่งน้องเอ้ด้ยตอนเช้โมงน้องมาตอนเช้โมงไหนด้วยเออบ้านน้องเขาเฮ็ดบุญทรงเฮ้อแล้วบ้านนี้อยู่แค้มคองเขาากันไม่ว่าทางแป้นนี่บ่ทางแป้นน่ะโอ้พี่ตาไปแวะส้มเนาะเบิ่งมีโอกาสเดินทางกายแท่นั้นเทนาก็สิแวเบิ่งบรรยากาศ บ้านหาดเพ่นไปเด้๋ยวพี่ในฮอดบ้านหาดก็บาจะฮอดนาโพบ้านนาคาก็บ้านบุ้งแล้วก็บ้านหาดอะไรอู้หลายบ้านเนาะนาพางบอ๊ะนาพานนาพานไปเด้๋พี่เนาะนาพานบ้านบุ้งบ้านหาดแล้วจังนาโพบ่อ๋อกายนาโพไปจังพระข้าสุ่มป่อยบอกัวแม่นาพระข้าศุ่มป่อยพระข้าสวัสดิ์เลยอ๋อโดโดเส้นทางนี้ เส้นทางอ่ะก็เจ้าเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วแล้วบอกแม่ไม่ถามอยากเป็น yup. ทุกข์หนอ๋อเรอยากคอยดีกันนเส้ทางอยากเป็นเส้นทางดีแดงยู <c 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 ่เนาะเปเกลียวได้แาบมันทางดำคือห้องทางดำแล้วมันบ่เนี่ยทางดำแต่มันหักแบบเวลาเวลาก็จะเล็กมันเป็นทุกข์กันะเป็นอ๋อเป็นหินนะบ่เนี่ยเป็นทุกข์เป็นทุกข์กันยงขนาดอ๋อประมาณนั้นเนาะ ขัวก็าเจะเพชรใหม่แล้วครับขวนันได้ใหม่แล้วเนาะได้ใหม่สบายกว่าเก่าแล้ววันนี้เนาะไปนะสบายสะดวกสะดวกสบายเนาะโอเคขอบใจลาลาเด้อวันนี้โดยขอบใจน้องลาลายังรอก่อนวันนี้โอกาสนะถ้ามีเวลาชิบะเรดินน้ำเด้อไต่เยี่ยมยามโดยดอยมันหมาดเด้อขอบใจขอบใจโอ้ยนะฮะคักพี่น้องเไย